สวัสดีครับพี่น้องปองปูพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าเวทีกันสดๆนะครับพี่น้องครับ ทีมงานเครื่องเสียงนะครับเพิ่นกำลังติดตั้งอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่พาไปเบิ่งหน้างานนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งหน้างานสดๆตอนนี้นะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับ นี่ เอาว่าทีมงานเก่าอีกแล้วคุณนะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะครับ โอ้เวทีปีนี้นะครับพี่น้อง สีทองงามนะครับ โอ้สวยเลยเป็นแบบมินิงามเลยนะครับพี่น้องครับ เวทีปีนี้เราปทุมราชบ่มีคานไฟเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นตัดออกนะครับ มาเป็นแบบเพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ว่าสิเป็นไปจังใดนะครับพี่น้องครับ นี่ถือว่าเป็นเวทีสวยเลยนะครับปีนี้โอ้มื้อนี้มีทีมไลฟ์สดพร้อมตัวนี่ครับฮะง่ายแล้วโอ้คิดฮอดทางพี่ดอกว่า <laughs> คิดฮอดหมู่ฮอดพวกแหมนี่ทีมงานไลฟ์สดอาจารย์อันมัน <laughs> หากินหวานทางพี่กันมาอยู่ทางพี่
โอ้ยอยู่ใกล้บ้านติ
ไก่คนเก่าที่บ้าน
เอาบ้านเจ้าอยู่ไส
อุดร
โอ้เอออุดรไปหนองบัวก็บ่ไกลเนาะ
ทาง ครับอยู่ทาง
บ้าน อยู่ไสกันคือเก่านั่นล่ะ
แหมอยู่ไสคือเก่าเราบ่ได้ขี่รถซุมื้อดอกเว้ยโดดๆเที่ยนึงกลับบ้านเที่ยนึงแหม
นอนอยู่สำนักงาน
แม่นมาคิดฮอดทีมงานอยู่นี่ 3-4 คนพุ่นเนาะ
ว่า
แม่นครับเลยได้มาพี่เหลือพี่น้องเวทีว่าตาหักเด้อว่านี่ของแท้เลยครับ
หมอลำปีแรกค่อยๆ
แม่น
ต่อไปก็
ครับเฮาจะไปเฮ็ดบุ่มเที่ยวเดียวแม่นสิบ่มีแนวเฮ็ดปีหน้า
ปีหน้ามันสิเฮ็ดแนวใด
ครับเฮ็ดปีหน้าบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวเล่นอีกเด้ครับพี่น้องครับสุดยอดเลยเวทีปีนี้ กลุ่มเปิดบ่ครับอาจารย์
แม่นครับแม่น
แม่นบ่โอ้เราบ่มีกลุ่มปิดเลย
บ่ทันได้มี
นี่ถือว่า โซ่สินค้าไปเลยนะครับให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเบิ่ง
โชว์ฝีมือก่อน
โซ่ฝีมือก่อนอย่าเพิ่งไปกลุ่มปิดต้องกลุ่มเปิดโชว์สินค้าก่อน
เปิดให้คนเห็นก่อน
แม่นครับ
เปิดให้คนเห็นก่อน
ครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย นะครับ เดี๋ยวจังไหนจะมาไล่สดให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ถือว่าเป็นปีแรกนะครับของเสี่ยอ๊อก นะครับ สามารถอยู่บ้านไหม ตื่นเด้พี่น้องบ่ตื่นเด้
เวทีใหม่ครับ
เวทีใหม่โอ้ย15ก็จะได้ไปพุ่น อีกอยู่ตัว
ฮะ
15
15 แม่นแม่น
แม่นพระเจ้าเปิดวงครับผมก็สิไปอยู่ไป
บ้านแพงบ้านแพง บ้านแพง
แม่น ให้กำลังใจกับเจ้าอยู่ นี่ครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆพอนะครับเดี๋ยวจังบ่พบกันในคลิปต่อไปครับ